เพื่อนๆได้มาอีกแล้วไม่แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะคะ ไปดูไปดูไปดูค่ะ โอ้ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้ ว้าว ตัวใหญ่มากเลย
小心啊，
โอ้โหเก่งมาก ว้าว ตัวใหญ่มากตัวนี้น่าจะประมาณกิโลกว่าได้นะคะ สองกิโลได้ไหมตัวนี้
พันไหมครับ
ว้าว เก่งมาก ปลาหมึกกระดองค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลย โอ้เก่งมากเลยค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆว้าว เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ ตัวใหญ่ขนาดเลย ไอ้ละไอ้ละ โอ้นี่ทะเลที่ไซกงนะคะ แถวบ้านพ่อปู่แม่ย่าโบค่ะ ตัวเบลเลอร์บัตเทอร์เลย สุดยอด ตัวนี้น่าจะหนัก กิโลกิโลป่ายเนาะตัวนี้เนาะ ว้าว